สรุปว่าลุงตู่อยู่กับพวกเราทั้งหมด 9 ปีเต็มๆ ขอบคุณลุงตู่มากๆนะครับ ทำให้ประเทศไทยพัฒนาไปเยอะมาก ลุงตู่จัดเป็นนายกในดวงใจ นายกที่ดีที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ต่อจากนี้ไปลุงตู่จะได้พัก ลุงตู่จะได้พักผ่อน คงหวังว่าลุงตู่ก็ยังคงมาช่วยดูแลประเทศไทยต่อไป ดูแลประเทศไทยในบทบาทอื่นๆอีก ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาเราได้เห็นผลงานต่างๆมากมายของพลเอกประยุทธ์ที่ทำไว้ให้แก่ประเทศชาติและเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชนค่ะล่าสุดมีคุณครูรักสถาบันได้อัดคลิประบายความในใจถึงลุงตู่นะคะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นมีความรู้สึกอย่างไรกับลุงบ้างจะซึ้งใจแค่ไหนติดตามชมจากคลิปพร้อมกันค่ะ หากจะพูดถึงผลงานตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้เวลาวันเดียวก็คงพูดไม่จบกับโครงการต่างๆที่พลเอกประยุทธ์ได้ริเริ่มสานต่อจนทำให้ประเทศชาติแข็งแรงมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ได้ถึงแม้จะถูกกลด่าจากผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองอยู่บ่อยครั้งลุงตู่ก็ไม่เคยตอบโต้และก้มหน้าก้มตาสร้างผลงานเพื่อประชาชนเสมอมา ล่าสุดครูรักสถาบันฯได้เผยถึงความรู้สึกภาคภูมิใจกับผลงานที่ลุงตู่ทำไว้ให้แก่ประเทศชาติระบุบางช่วงตอนว่าสรุปว่าลุงตู่อยู่กับพวกเรามาทั้งหมด 9 ปีเต็มขอบคุณลุงตู่มากๆที่อดทนเสียสละทุกอย่างเพื่อพัฒนาประเทศทำให้ประเทศไทยพัฒนาไปเยอะมากลุงตู่จะเป็นนายกในดวงใจนายกที่ดีที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ต่อจากนี้ไปลุงตู่จะได้พักผ่อนเพราะที่ผ่านมาลุงตู่เจอกับปัญหามากมายทั้งเครียดไม่มีเวลาพักผ่อนจากนี้ไปได้พักผ่อนเต็มที่
สรุปว่าลุงตู่อยู่กับพวกเราทั้งหมด 9 ปีเต็มๆ ขอบคุณลุงตู่มากๆนะครับ ที่อดทนเสียสละทุกอย่างเพื่อพัฒนาประเทศทำให้ประเทศไทยพัฒนาไปเยอะมาก ลุงตู่จัดเป็นนายกในดวงใจ นายกที่ดีที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ต่อจากนี้ไปลุงตู่จะได้พัก ลุงตู่จะได้พักผ่อน เพราะที่ผ่านมา ลุงตู่อาจจะเจอกับปัญหามากมาย ทั้งเครียด ไม่มีเวลาพักผ่อน จากนี้ไปก็จะได้พักผ่อนเต็มที่ และคงหวังว่าลุงตู่ก็ยังคงมาช่วยดูแลประเทศไทยต่อไป ดูแลประเทศไทยในบทบาทอื่นๆอีก ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น และอีกประโยคหนึ่งที่จะฝากไว้ให้ลุงตู่ก็คือว่า น้ำลดความดีผุด น้ำลดผลงานผุด ผุดขึ้นมาจริงๆครับวันเวลาผ่านไปยิ่งเนิ่นนานเท่าไหร่ ผลงานลุงตู่เยอะแยะมากมาย นับไม่ถ้วน และหวังว่าคนไทยทั้งประเทศจะเข้าใจลุงตู่รู้จักลุงตู่และเห็นผลงานลุงตู่ขอให้ลุงตู่มีความสุขกับ การใช้ชีวิตหลังจาก หมดวาระของการเป็นนายกรัฐมนตรี ขอบคุณลุงตู่มากนะครับ นายกในดวงใจของผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา 8 ปีนั้น ลุงตู่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมาย เช่นโครงการรถไฟฟ้าหลายสาย เชื่อมโยงทั่วพื้นที่กทม.ปริมณฑล ยกระดับชีวิตคนเมือง ยกระดับคมนาคมทางราง เชื่อมโยงการขนส่งระบบรางได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการรถไฟความเร็วสูง ยกระดับขนส่งทางราง เชื่อมโยงการพัฒนาสู่ภูมิภาค โครงการรถไฟทางคู่ พัฒนาการขนส่งรถไฟให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นยกระดับสนามบินภูมิภาค พัฒนาระบบคมนาคม จุดสำคัญในภูมิภาค วางรากฐานอนาคต ปรับปรุงคมนาคมทางน้ำ ให้บริการเรือโดยสารไฟฟ้าแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างทางเลือกการเดินทาง และกับผลงานชิ้นโบแดงกับการกู้วิกฤตการบินไทย ประเทศชาติต้องเดินต่อไปข้างหน้านะคะ แต่เชื่อเหลือเกินค่ะว่ายังมีคนไทยอีกหลายคนค่ะ ที่ได้เห็นผลงานนะคะ ที่พลเอกประยุทธ์ได้ทำไว้ให้แก่ประเทศชาติตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาค่ะ แต่สำหรับคนนะคะที่ยังมองไม่เห็นว่าตลอดระยะเวลา 8 ปีนั้น ลุงตู่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็อยากจะให้ลองเปิดตาเปิดใจนะคะ แล้วก็จะเห็นค่ะว่าโครงการต่างๆ ผลงานต่างๆ ที่ลุงตู่ได้ทำให้แก่ประเทศชาตินั้นมีอะไรบ้างคุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารดีๆในรอบวันได้กับทางทีมข่าว STALKER ด้วยการช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง